วันนี้มาติดตามผลที่อำเภอเลิงนกทา ฉีดไว้เมื่อเกือบ2 เดือนที่แล้ว ตอนที่ลูกยังเล็กๆปรากฏว่าไม่ร่วงเลยครับ ดูสิครับ โอ้โห อะไรมันจะโพดโพบักโมบักม่วงปานนั้นนะครับ นี่คือความดกนะโชคอนันต์ที่เลิงนกทานะครับ อันนี้จนติดพื้นเลยนะครับ ไปดูข้างในกัน โอ้นะดูข้างในดูข้างใน การจับหมากติดผลดีมากครับผมนี่เห็นไหมโอ้โห ที่ซ่อนอยู่ใต้ใบก็เต็มนะครับ อันนี้ก็นี่แหละ ผลงานเขาเลย RD Planto 1 เม็ดผสมน้ำ 20 ลิตรนะสำหรับต้นที่ติดลูกเล็กๆนะลูกโตแล้วก็สามารถที่จะใช้เพิ่มได้นี่ครับผลงานของเขาแหละเอานะมาดูกิ่งอื่นๆบ้างอ้าวอันนี้มาลงดินโอ้โหขึ้นมาขึ้นไปนู่นครับ โอ้แล้วก็มานี่เลยอ้าวนอนข้างบนขึ้นไปถ่ายไม่ได้ เอาใกล้ๆข้างล่างนี่ก็แล้วก็นี่ครับนี่ครับ โอ้โหปาติโทบักโมบักม่วง โอ้สุดยอดครับ อันนี้เก็บไปแล้ว2 รอบแล้วนะครับ ที่เหลือก็ไม่ธรรมดา